เด็กผู้หญิงกัดกระเป๋าปีนเขาของตัวเองจนขาด แล้วจึงค่อยๆดึงลวดเส้นเล็กออกมาจากรอยขาด ใช้แรงทำให้มันตรง จากนั้นหักงอปลายลวดด้านหนึ่ง แล้วค่อยๆเคลื่อนเท้าที่สั่นเทา ด้วยท่าทางที่ตลกขบขันนอนราบบนหน้าผาสูงชันที่เอียง 90 องศา แล้วเธอก็ยืดลวดเส้นเล็กที่เตรียมไว้ พยายามเกี่ยวเชือกปีนเขาที่อยู่ห่างออกไป 2 เมตร ในขณะนั้นเด็กผู้หญิงอยู่ในหุบเหวลึก ขยับนิดเดียวก็เหมือนเดินบนน้ำแข็ง โชคดีที่ความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า ปลายลวดเส้นเล็กเกี่ยวเชือกได้สำเร็จ แต่เธอก็ไม่ประมาท ยังคงระมัดระวังอย่างยิ่งค่อยๆดึงลวดในมือ 2 นาทีครึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว เด็กผู้หญิงจับปลายเชือกปีนเขาได้สำเร็จ แต่ทว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกที่เธอจะรอดชีวิต เด็กผู้หญิงจับเชือกปีนเขาที่ติดอยู่กับหน้าผาสูงชันอย่างแน่นหนา เธอเริ่มแกว่งตัวอย่างมีระบบระเบียบ เด็กผู้หญิงต้องการใช้แรงเฉวียงตัวเองไปยังส่วนที่ยื่นออกมาอีกด้านของหน้าผาสูงชัน เธอทำสำเร็จแล้วแต่ความอันตรายยังคงอยู่ มองไปยังพื้นดินที่ไม่เห็นจุดสิ้นสุด ยังมีเต็นท์ที่ทิ้งไว้โดยนักปีนเขารุ่นก่อน ในใจเธอเกิดไอเดียดีๆหนึ่งขึ้นมา หลังจากนั้นใช้ทักษะการปีนเขาที่เรียนรู้มา เด็กผู้หญิงเริ่มเข้าใกล้เต็นท์ที่แขวนอยู่กลางอากาศทีละก้าว ในเวลานี้เธอเหมือน